กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องอีกแล้ว บ้านบ้านเมืองไต่คือเก่า มาพบบรรยากาศ ลมหนาวพี่น้องมื้อนี้สุดยอดลมเลย ลมจั่งใดลมคักลมแน่เลย ได้เวลาปล่อยงัว กำลังออก พ่อใหญ่เอ็งกับพ่อใหญ่เฒ่าไปแล้ว ก็ยังลำบากอยู่คือเก่า ชีวิตการเลี้ยงงัวก็ได้ หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ยังไปขึ้นโคกบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้แล้วดี ช่วงนี้กำลังเกี่ยวกันแซวซะอยู่ ไปตามเบิ่งพ่อใหญ่เอ็งพี่น้องมันไปฮอดไสมื้อนี้ แดด แดดก็ถือว่าสุดยอดมาก สะใจถึกใจคนตากข้าว ถามข่าวไปแล้วว่าฝนหายไปแล้วสาธุไปเถอะ น้ำมูลก็ยังหลายอยู่บกอยู่หักบดบกแห้ง เฮ็ดหยังบ่ทันได้ดอก ข้ามบ่ทันได้ได้พ่อใหญ่หำก็ได้ ส่วนมากเราสิปล่อยสวยสวย ปล่อยก็สิบ่าย เกือบบ่าย บางเที่ยก็บ่ายโมง ก็เลยบ่ค่อยได้เจอเราจักเที่ย ถามแต่ข่าวซื่อ ช่วงนี้ก็ยังลงทามอยู่อีกจักหน่อยพุ่นละ จักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ ก็อาจสิพอได้ขึ้นโคกได้อยู่แล้ววะ เขาก็สิเกี่ยวได้หลายเติบอยู่ แล้วหลายเติบ ช่วงนี้กำลังเร่งอยู่ เกี่ยวบ่ดนคือสมัยเก่าๆดอก ปีที่แล้วมันเดือนเดียวนึง เดือนพฤษภาแล้ว อยู่บ้าน เกี่ยวเร็วบ่คือเก่า รถมันหลายคัน ปีนี้สังเกตเห็นสองคันหรือสามคัน บรรยากาศลมวีวีนี่ได้ ได้การขนาด เขา
ถ้ามันเก็บไปไว้ก็สิมีประโยชน์ด้วยนะมาหา
ฤดูหนาว อิหยัง
ก้อนหินโคโลเคเลน่ะถ้าเก็บไปไว้จะมีประโยชน์ด้วย
เสียวเพศเนี่ย ก้อนหินโคโลเคเลเอา เฮ็ดเตาไฟติซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้ว มีแต่ดังถ่านกันหมด มันดังฟืนคือเก่าไคอยู่ดอก แต่ว่าผู้ลางคนก็ฟืนมีอยู่ ดังฟืนยังอยู่ อันนี้ก็ทั้งฟืนทั้งถ่านล่ะ ลมวีวีจั่งซี้คิดฮอดสมัยแต่เก่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวลงแขก ลงแขกเกี่ยวข้าวซุมื้อนี้บ่ค่อยมีบ่แม่นบ่ค่อยมีบ่มีเลย ภาพเก่าเก่าบรรยากาศเก่าเก่าหายเบิด ตามเบิ่งบ่ได้แล้ว สมัยยุคนี้สมัยเฮ็ดนาเทิงถนน ให้เขาเจ้าไปเกี่ยวให้เจ้าของนั่งปูผ้า ผ้ากะแยงสีเขียวเทิงถนนรอ สบายหาย สบายหลายก็บ่ได้อารมณ์ บ่ได้บรรยากาศการเกี่ยวข้าว แต่ลมลมแต่โอ้ยสุดยอดแล้วเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวลงแขก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยมันลมแรง ใครอยู่ได้ลงลมไปนี่ถ้ามันเหนือขึ้นลม สู่ลมไปแล้วโอ้ย สาหัส มีแต่บ้านน้อยดอนคองยังคงสภาพอยู่ คงสภาพบรรยากาศเก่าๆยามกลางแลงมาก็ตีข้าวนวดข้าวพี่น้องไปดังตับๆอยู่ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวมืออยู่ เขารถเกี่ยวแต่โคกโคกก็สร้างเขาเถาะ เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆ ขอให้มันได้ทุกห่วงก็โอเคแล้ว ไปหยังอีกบ่นี่ ให้น้ำไปหยังมันคือสิกินได้ กินแล้วน้ำ น้ำในท่งในท่ากินบ่ได้แล้ว พากันกิน สมกับผู้เฒ่าเก่าว่าอีหลี ต่อไปนี้ว่าซั่นว่า อีกประมาณสิบกว่าปีบ่นี่ดอก น้ำก็จะได้ซื้อกิน แม่นอีหลีนะพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ ผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าบอก ก็บ่ค่อยเชื่อดอก เดี๋ยวนี้เชื่อแล้ว ได้ซื้อกินอีหลีน้ำ เพราะว่าน้ำในทุ่งในท่าบ่กินบ่ได้แล้ว แสดงว่าน้ำทุ่งน้ำแก้มลิงลงมาเลยนี่ ก็ปล่อย ก็ปล่อยน้ำออกจากนา จะเกี่ยวข้าว น้ำนี่เกือบล้นแล้วฝายตัวนี้ฝายน้ำ แต่กี้มันลดหลายกว่านี้มื้อนี้แสดงว่าขึ้นแล้วสองสามสองมื้อบ่ได้มา อืม อืม มันมายืนขวางโลกเขาอยู่นี่ หาแต่ผู้สาวโอ้ เป็นไง มาหาผู้สาว ใหญ่เป็นตาเลี้ยงยากค่าย สู้บ่ไหวดอกงัวใหญ่เลย เคยเลี้ยงแล้ว ยอมแพ้ มันบ่ใช่ว่าสิกิน แม่นบ่ มันกินยากบ่ ไปไปหาผู้สาว พ่อใหญ่เลามักสันโดษ เลาบ่เลี้ยงนำหมู่ เลี้ยงผู้เดียวก็สบายใจกันแหละ งัวสองสามสี่ห้าโต แต่งัวก็อยากไปนำหมู่อยู่ อืมเสียงเอิ้นแล้วหลบมาหลบมาบ่ให้ไป เออ บ่ให้ไปนำ เอ้ย <laughs> ไปครับ เอ้ย เอ้ยนะ ไว้ละเว้ย ต้องจักอยู่ ว่าก็อยากไปนำหมู่พี่น้องเห็นหมู่หลายๆมีเจ้าของบ่หลาย ทั้งหมดมีอยู่หกตัวนึง ไป กับหมู่ก็สิลงไปข้างพี่ เวลาหม้องอยู่หม้องกิน ว่าบ่หลายก็ <coughs> เป็นตาเกี่ยวหญ้าให้อยู่ดอก คันห้าสิบหกสิบแล้วก็บ่ไหวแล้ว โพดละหม้องลง อันนี้ก็สิยาวไปไกล หางแก้มลิงเป็นที่ยังไปเร็ว ไปไป
ไปเข้าไปไป
มื้อนี้อาทิตย์บ่มา คือสิไปตากข้าว อันนี้ก็ยากอยู่พี่น้องก็ยากแฮง บอกไว้เลยว่ายากยากหลาย สมควรอยู่ดอก เขาอยู่สบายสบายก็บ่อยากอยู่ แล่นหน้าแล่นหลังถ้าตื่นขึ้น <laughs> อยู่ผู้เดียวก็ได้โอ้ ขั้วใส่นั่นขั้วใส่นี่ ย่านตะบ่แล้ว ไปไปตามมา มันอยู่หลายคนมันแย่เลย ขนาดอยู่ผู้เดียว บ่มีเวลานั่งหายใจถิ่มเลย เขาบอกว่า อยู่ข้างนอกก็บ่หาเปลมาผูกนอนโอ้ย สิมีเวลาได้ไปนอน แต่ส่ำนี้ยังบ่แล้วอยู่ กลับไปนี่ก็แล่นลงงานหน้าอีกตัว <coughs> บ่คือย่างจั่งซั้นโอ้ยย่างคือแม่มัน <laughs> ขากระจะกระจะบัดนี้แหม แม่มันก็ย่างสิลูกมันก็เลยย่างตาม เบ้อ แม่เป็นจั่งใดลูกเป็นจั่งซั้นเว้ย ตัวอื่นเขาคือยังย่างได้ดีอยู่ <laughs> เออแปลกดีเว้ย นะ ตัวอื่นเขาก็ย่างธรรมดาขาก็ต้องตรงอยู่ อันนี้ย่างขาสี่ออกข้างมันนี่ ลูกออกมาก็คือกัน <laughs> นี่แหละเขาว่าลูกไม่ล้นบ่ไก่ต้นโอ้ย แม่นความผู้เฒ่าว่า เห็นน้ำก็ล่มวีวีคือนอดสมัยเก่า ใส่ไข่พี่น้องไปสองเส้นหาเนี่ยโอ้ย เป็นปุ่มเป็นงน ปลดจนจะข้านปลด ย่ามนี่ก็กินสมปลามันที่ข้านกิน ย่ามเจ้าเขาส่วนมากเจ้าเขาก็มีแต่สมปลา สมัยนี้แล้วจัด ยามมันอดมันอยาก หาปูหาปลายาก ใครอยู่ยางโล่งล่มเนี่ย ลมซอยพัดดีอยู่ เดี๋ยวฮอดหม้องเลี้ยงเร็วๆ มื้อนี้สิบ่ฮ้อนไม่ได้ดอกมันลมแห้ง แต่ว่ามื้อนั้นที่มาฮ้อนคักโอ้ย ยอมสิโลลาบเลย จะได้ยังฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไปยามอยู่ยามกินก็จะเฝ้าย่างอย่าเที่ยวเอิ้นว่าอย่าเที่ยวหลาย ตั้งหน้าตั้งตากินข้าว ให้มันเต็มท้องจักหน่อยก็สิได้กลับบ้าน บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงก็อวยแล้ว มันซ่อนแม่นี่นมมันนมนมนมพวงนมคักแต่ว่า งัวพ่อใหญ่เฒ่า ลูกก็สิสมบูรณ์คัก เป็นพวงนมจังซี้ น้ำนมมันดี ลูกมันสิมีภูมิคุ้มกันโรค เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ขึ้นโคกดอกบ่โดน ลำบากจักหน่อยกันช่วงนี้ ก็สิได้พาพี่พาน้องขึ้นไปชมบรรยากาศทั้งโคกทั้งดอนเงี้ย ที่จริงว่าบ้านหนองไทยก็หลายหลายอยู่เดะบ่ค่อยได้ปล่อยกันช่วงนี้ มีปล่อยเสมอแน่ มีพ่อใหญ่เอง พ่อใหญ่เลี่ยมพ่อใหญ่เฒ่าอาทิตย์ ของพ่อใหญ่บัตรแม่ใหญ่เพชรก็ปล่อยอยู่ดอกครับปล่อยบ่าย นอกนั้นงัวก็หกเจ็ดแปดโตก็มี ก็บ่ค่อยได้ปล่อยกันขังไว้ในคอก เกี่ยวหญ้าให้เอาเฟืองให้แน่ พอได้มุมมือมุมเว้น ไปอาดลาดอาดลาดแล้ว สู้ไว้พ่อใหญ่เอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ดีแล้วมีงัว มันสิซอยเราได้หม้องเราขาดมือพุ่นล่ะ เดี๋ยวนี้บ่มีหยังเลยนี่มีแต่โตคอนลอน ก็เลยภาวนาว่ามึงอย่าเจ็บอย่าป่วยก็แล้วกัน เอาไปมาละโรงพยาบาล เขาเมนโลดให้มันแล้ว ให้มันจบมันจะง่าย เข้าโรงพยาบาลแล้วมันยาก ยากเรื่องเงินนี่แหละ เพราะมีข้าวมีน้ำก็มันง่าย ย่างนำถนนออดหลอดออดหลอดโลด ถ้ามีข้าวมีน้ำสองข้างทางนี่แย่เลย เนี่ยไปเป็นขาวๆมันบ่เข้าใจมันหยังเนี่ย พวกแหนพวกจอกพวกหยังพวกสาหร่าย สาหร่ายน้ำสงสัย คือมาบ่ทันกัน ซุมหนึ่งอยู่ข้างหลัง ซุมนี้คือใจเย็นแต่ว่า ก็บ่ฟ้าวบ่ฟังไว้เนาะ <laughs> หม้องนี้ก็พอมีหม้องเลี้ยงหม้องอยู่หม้องกินอยู่นี่ ต้องใช้สองคน พ่อใหญ่พัดกับแม่ใหญ่พิษแม่ใหญ่พิษ เราสิไปส่วนว่าสิไปเกาะแถวนี้แหละ สองคนซอยกัน งัวเราก็หลาย เออนี่แม่ตาฮักเนี่ยเอ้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 ยไป แขนอันตันเว้ย ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่เอง ก็คือสิบ่ได้ส่งฮอดไกลปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ก็ไปทำธุระเจ้าของคือเก่า อย่าว่าซั่นว่าซี้เถาะ ภาระหน้าที่ยังบ่ทันได้แล้วประมาณเดือน เดือนพฤศจิกา ก็สิ รู้ว่าสิโอเคบ่โอเคซั่นล่ะ สิตามส่งให้เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ทิ้งกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ถูกหวยรวยเบอร์กัน สุคนสุคนร่ำๆรวยๆหาเงินหาทองก็ได้ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะพ้อกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ